ค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันกับคลิปความรักนะคะ ตามราศีนะ อาจจะดูแบบแปลกตาไปนะคะ เพราะว่าวันนี้มนนำกองไพ่มาถึง2กองด้วยกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะจะเป็นคลิปความรักราศีธนูนะคะ จะเห็นว่าสัญลักษณ์ด้านบนเป็นสัญลักษณ์ของราศีธนูนะ เลือกวางไว้ที่กองไพ่กองแรกนะคะถ้าใครชอบกองแรกก็สามารถเลือกกองแรกได้ เราจะทำเป็นเสมือนแบบเป็นคลิปรวมนะคะ ก็คือเป็น Pick a card แบบราศีนะ เอาเป็นว่าคนที่เข้ามารับชมคลิปเนี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะเป็นได้ทั้งราศีธนู ลัคนาราศีธนูนะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่ตัวเองชอบเนาะ ก็อยากจะทำให้มันรู้สึกเหมือนจำเพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นนะคะ ในคลิปดวงความรักราศีรายเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็เพื่อนๆลองดูนะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของลูกแก้วสีใสนะคะ ถ้าใครเลือกลูกแก้วสีใสเนี่ยก็คือเลือกกองที่1นะ หรือถ้าเลือกไม่ได้ก็เลือกจากตัวคริสตัลการ์ดด้านข้างนี้ก็ได้นะคะ หรือเลือกจากกองไพ่หรือเลือกจากลูกเต๋าอันนี้ได้นะ แล้วก็ในส่วนกองที่2นะคะ จะเป็นลูกแก้วสีชมพูด้านบนนะคะ แล้วก็เป็นกองไพ่นี้นะ ที่เราจะใช้ในการทำนายนะคะ จะเห็นว่ามีเลข 12 อยู่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเดือนธันวาคมนะคะ โอเค ยังไงก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดอ่านทีละกองกันนะคะ ใช้สมาธินะคะ ตั้งใจเลือกกองไพ่ที่ชอบได้เลยค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มกันที่กองแรกก่อนนะคะ สำหรับกองแรกนะคะ ก็จะเป็นลูกแก้วสีใสนะ หรือใครที่เลือกกองไพ่อันนี้นะคะ เรามาดูกันว่าเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ ขอดูสถานการณ์ช่วงเร็วนี้นะคะ ในเดือนสิงหาคมนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ในเดือนสิงหาคมนะ ขออนุญาตนะคะ Queen of Wands 9เหรียญ 3ดาบนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองแรกเนี่ย ต้องบอกว่าสถานการณ์ในช่วงเร็วๆเนี่ยนะคะ หรือสถานการณ์ตอนนี้ที่คุณเจออยู่เนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกว่า เหมือนกับเราไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักมากนักอะค่ะ หรือเราเคยโฟกัสในเรื่องของความรักมาค่อนข้างมากแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่เราคิดอย่างที่เราตั้งใจเนาะ เราก็เลยพยายามที่จะถอยห่างออกมานะคะ ไปโฟกัสในเรื่องของการงาน การเงินให้มากขึ้นนะ มีทั้ง Queen of Wands แล้วก็มีทั้ง9เหรียญออกมานะคะ ดูแล้วเป็นผู้หญิงเก่งมากๆเลยนะคะ หรือเป็นชายหนุ่มที่ รู้จักว่า เหมือนกับตั้งใจทำงานหาเงินนะคะ แล้วก็ดูเป็น working woman ดูเป็น ผู้หญิงหาเงินเก่ง ผู้ชายที่แบบหาเงินเก่ง ดูเป็นคนที่มีความแบบคล่องตัวนะคะ แล้วก็ทำงานเก่งเนาะ เรารู้สึกว่าเรื่องความรักเนี่ยคุณโฟกัสแบบที่ค่อนข้างน้อยลงกว่าเดิมมากๆนะคะ ถามว่า พลังงานคุณโหยหาความรักไหม ต้องบอกว่ามันไม่ชัดขนาดนั้นนะ แต่ว่ามีไพ่ Queen of Wands ขึ้นมาด้วย สำหรับใครที่ เหมือนกับ รู้สึกว่าถ้ายังอยากมองหาความรักอยู่อะค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า มันก็จะมีในส่วนของคนที่อาจจะ ถ้าคนที่เข้ามาหลังจากนี้นะ คุณก็จะ balance ในเรื่องของการความรักนะคะ เรื่องครอบครัว เรื่องการงานได้ดีขึ้น เวลาส่วนตัว เวลางานได้ดีขึ้นนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยพลังงานมันเหมือนกับว่าคุณสามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองนะ แล้วก็รู้สึกว่า happy กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเป็นของคนที่มีคนคุยก็รู้สึกว่าคุณอาจจะ มีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่าเจ็บช้ำเหมือนกับ มีรอยแผลอยู่นะคะ มีอะไรที่คุณรู้มาหรืออะไรที่คุณได้ยินมาหรือการคุยกันทัศนคติอะไรบางอย่างมันทำให้เรา ความหลังหรืออดีตของเขาก็ได้มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยโอเคเราก็แบบเหมือนบอบช้ำ ค่อนข้างมากนะคะ มันเหมือนทำให้เรารู้สึกว่างั้นเราพยายามโฟกัสที่ตัวเราโฟกัสที่การงานมากขึ้นดีกว่าแบบนั้นน่ะนะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ เราก็รู้สึกว่าช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องที่ อาจจะไม่ลงรอยกันบ้างนะคะ คุณก็เหมือนกับ รู้สึกว่าอาจจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นอีกนิดนึงเนาะ รวมถึงแต่สำหรับว่าถ้าคู่ไหนที่มีปัญหาในเรื่องของการจัดสรรเวลาการแบ่งเวลาให้ตัวเองครอบครัวการงานนะคะ มันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ อันนี้เป็นพลังงานภาพรวมก่อนนะ คนโสด คนที่มีคนคุยแล้วก็คนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดเจาะสำหรับแต่ละสถานะกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ มาดูกันนะคะสำหรับคุณคนโสดนะ ขออนุญาตเปิด3ใบนะคะ คุณคนโสดนะคะ ราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ Wheel of Fortune The Hermit King of Cups โอ้มีใครอยากที่จะเก็บตัวเงียบอยู่หรือเปล่าคะ รู้สึกว่าในที่นี้มีคนบางคนแบบมีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็รักสันโดษมากช่วงนี้เหมือนกำลังแบบ concentrate แบบมีการให้ความสนใจกับอะไรบางอย่างอยู่นะคะ คุณคนโสดราศีธนูนะ เรารู้สึกว่าแต่ว่าระยะเวลาที่คุณจะอยู่กับตัวเองมันอาจจะไม่ได้ยาวนานถึงขนาดที่คุณคิดไว้นะ มันจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น เพราะมี Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ กงล้อแห่งโชคชะตา คือเขาหมุนคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณน่ะเข้ามาแล้ว แล้วเป็น King of Cups ด้วย คือค่อนข้างที่จะมีความน่ารัก มีความจริงใจ มีความเอ็นดูคุณ อาจจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกัน หรืออายุมากกว่าคุณก็ได้ เรารู้สึกว่าเขาเข้ามาด้วยความจริงใจนะคะ เหมือนกับว่าอยากที่จะเข้ามาทำความรู้จัก มาสานสัมพันธ์กัน พัฒนากันไปแบบมั่นคงยิ่งขึ้นอะนะ อยากรู้จักคุณแหละ เพราะคุณ แต่คุณช่วงนี้รู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะปิดใจนิดนึงนะคะ แต่ว่าระยะเวลาที่เหมาะสมอะค่ะ มันกำลังจะมาแล้วอะ ที่เขากำลังจะต้องมา มันมีกงล้อแห่งโชคชะตาขึ้นมาแล้วนะคะ มันกำลังจะหมุนเขาให้เข้ามา แล้วก็หมุนคุณให้ไปเจอกับเขานะ ยังไงถ้าเขาเข้ามาแล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะเปิดใจให้เขาได้นะ ขออนุญาตดูคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ King of Wands เขาเป็นคนเอาการเอางานมากๆนะคะทุกคน เป็นคนมีอนาคตนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย โอ้ มีไพ่7เหรียญด้วย แต่ถ้าใครรู้สึกว่ายังอยากใช้เวลาอยู่กับตัวเองอยู่ คุณก็ค่อยๆดู ค่อยๆเป็นค่อยไปได้นะ ไม่ต้องรีบนะคะ 3ถ้วยขึ้นมาด้วย เรารู้สึกว่าจะมีใครในที่นี้อาจจะได้สละโสดนะคะ มีพลังงานการ congratulation มีแบบพลังงานที่แบบมันเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีนะคะ คิดว่าเขาน่าจะมาแบบเขย่าความโสดของคุณนะให้คุณหลุดออกมาได้ แต่ว่าสำหรับคนที่เปิดใจนะ ถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่ได้อยากจะมีใครหรือยังไม่พร้อมอ่ะ ก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่ถ้าคุณเปิดใจแล้วเนี่ย เราคิดว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ คุณคนโสดนะ จะมาแล้วนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูสำหรับคนที่เป็นสถานะคนที่มีคนคุยเนาะ สถานะที่แบบไม่ชัดเจนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย คนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ 3 ใบนะคะ มาดูกันค่ะ 7 เหรียญ 8 เหรียญ King of Wands โอ้การศึกษาดูใจกันในตอนนี้ค่ะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปเนาะ แล้วก็เรารู้สึกว่า ทั้งสองฝ่ายมีความรู้สึกตรงกัน ก็คือค่อยๆดูกันไป ค่อยๆเรียนรู้กันไป ค่อยๆแบบพยายามแบบค่อยๆสร้างความสัมพันธ์ที่มันดีๆอะค่ะ ก่อตัวความรู้สึกที่ดีๆ เหมือนกับว่าเราได้มีโอกาสได้มีเวลาเรียนรู้กันแล้ว แล้วก็ใช้เวลาตรงนั้นให้เต็มที่ดีกว่า มันจะนำพาไปสู่ความมั่นคงในความสัมพันธ์ในอนาคตเนาะ รู้สึกว่าคุณคิดไปในแนวทางเดียวกันนะคะ ขอดูไพ่เพิ่มเติมนะ คำแนะนำออกมาเป็น Wheel of Fortune อีกแล้ว คำแนะนำเพิ่มเติม Ace of Cups นะคะ โอ้โห นี่ขึ้นมาเป็น Ace of Cups แล้วก็ขึ้นมาเป็น 5 เหรียญหัวกลับนะ เราต้องบอกว่าความเหงาความเศร้าที่คุณเคยมีมันจะไม่มาแบบมันจะไม่ปรากฏอีกแล้วนะ แล้วก็มีไพ่ Ace of Cups ขึ้นมาด้วยเป็นความรักความสมหวังที่คุณรอคอย อะไรที่คุณรอคอยอยู่ มันจะมีโอกาสนั้นหยิบยื่นมานะคะ เป็น เงื่อนไขทางด้านความรักนะ ที่เขาจะมาหยิบมอบให้กับคุณนะคะ แล้วก็ รอจังหวะเวลาเท่านั้นเองค่ะ รู้สึกว่าตอนนี้กำลังเรียนรู้กำลังศึกษากันเป็นสิ่งที่ดีมาก มันจะนำพาไปสู่ความมั่นคงในอนาคต เขาจะเข้ามาแบบปัดเป่าพวกความเหงาความเศร้าของคุณให้มันหมดไปนะคะ แล้วก็ เป็นถ้วยที่คุณรอคอยแน่นอน เป็นความรู้สึกว่าถูกอกถูกใจ แล้วก็ตรงใจคุณนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณอยากได้เนาะ แล้วคุณจะได้รับมันนะคะ ยินดีด้วยนะ รู้สึกแฮปปี้มากทั้งคนโสดแล้วก็ คนที่มีคนคุยนะคะ ขออนุญาตเปิดเพิ่มเติมให้กับคนมีคู่นะ ถ้าใครที่มีคู่แล้วรู้สึกว่าเราไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรนะคะ เพื่อนๆข้ามตรงนี้ไปก็ได้นะ ก็ฟังไว้เป็นเพื่อความบันเทิงเนาะ ไพ่ King of Swords กับหัวนะคะ 3 ถ้วยแล้วก็ 1 ไม้เท้านะ ต้องบอกว่ารู้สึกว่าตอนนี้การตัดสินใจบางอย่างของคุณทั้งสองคนน่ะ การแสดงออกมามันอาจจะยังไม่ชัดเจนมากนักนะคะ ในเรื่องใหญ่ๆอะนะ ที่อาจจะมีการคุยกันแผนในเรื่องของการมั่นหมาย การแต่งงาน หรือ เรื่องราวของการสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ มันยังเหมือนเป็นการเริ่มต้นอยู่ มีไพ่ Page of Wands ขึ้นมา แต่เราก็มองว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ ถึงมันจะเป็นการเริ่มต้นก็เถอะ แต่ว่าก็คือคิดไว้แหละ แต่ว่าแผนมันยังไม่ชัดเจน ยังไม่ได้มีการฟันธง ยังไม่มีการคุยกันยังเป็นกิจจลักษณะ ให้มันแบบเรียบร้อยนะคะ คุณก็อาจจะมีความกังวลใจเรื่องนี้นะ เราขอเปิดคำแนะนำเพิ่มเติมให้นะ ไพ่ Justice ไพ่7เหรียญก็คือเป็น justice แบบหัวกลับอะเรารู้สึกว่าบางอย่างคุณก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ มันควรจะเป็นแบบนี้ไหมคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยตรงใจคุณหรือคุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์หรือเปล่าถ้าเราคิดแบบนี้ อาจจะเป็นการตกลงกันที่ยังไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็รู้สึกว่ายัง ขาดในเรื่องของ การแบบเหมือน ได้ข้อสรุปอะยังไม่ได้ข้อสรุปประมาณนั้นเนาะ ยังไงก็ค่อยๆดูไปเนี่ยอันนี้เขาบอกว่าค่อยๆค่อยๆทำไปค่อยๆปรับไปนะคะมันก็มีโอกาสที่จะคุยกันแบบได้ตกลงลงตัวมากขึ้นนะเนี่ยค่อยๆ <laughs> ทั้ง7เหรียญทั้ง8เหรียญเลยค่อยๆเนาะมันต้องใช้ระยะเวลานะคะทีละขั้นตอนนะไม่ข้ามสเต็ปนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานความรักเพิ่มเติมให้กับ ชาวราศีธนูนะคะที่เลือกกองไพ่กองที่1นะ คำแนะนำนะCreation Meditation นะคะ Fearlessness นะ พลังงานของคุณนะตอนนี้นะจะบอกว่าอยากให้คุณคีปพวก energy เกี่ยวกับว่าความรู้สึก เหมือนกับมีสมาธิอะค่ะความรู้สึกที่เหมือนกับมีการสร้างสรรค์ความรู้สึกที่เราไม่ได้กลัวอนาคตหรือกังวลกับสิ่งข้างหน้ามากเกินไปนักนะคะกล้าที่จะลงมือทำแล้วก็รู้สึกว่าลองให้เวลากับตัวเองนะแล้วก็เหมือนกับ พยายาม create ชีวิตตัวเองออกมาให้เป็นในรูปแบบที่ตัวเองอยากเป็นนะคะอย่างค่อยเป็นค่อยไปเนาะเราจะสามารถเห็นอะไรที่มันกระจ่างชัดชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะยังไงก็ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนะคะแล้วก็ละทิ้งความกลัวนะ เป็นกำลังใจให้นะสำหรับชาวราศีธนูที่เลือกกองที่1นะคะยังไงมนก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะมนก็จะมีคลิป Pick a card นะคลิป Random Situation นะ ให้เพื่อนๆได้รับชมแบบอยู่เรื่อยๆนะคะคอยอัปเดตนะซึ่งคลิปดูดวงความรักรายเดือนเราก็จะมีอัปเดต ให้กันตลอดทั้งเดือนนะคะทั้งเรื่องเซอร์ไพรส์ของแต่ละราศีแล้วก็ข่าวดีนะคะ ก็ไปรับชมได้เลยนะแล้วก็นอกจากคลิปนี้นะคะก็ยังมีคลิป Pick a card อื่นๆมากมายเลยนะเพื่อนๆไป รับชมใน playlist ได้เลยนะขอบคุณมากนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่เพื่อนๆที่เลือกกันอีกกองหนึ่งนะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง กองนี้นะคะหรือใครที่เลือก ลูกแก้วสีชมพูนะคะ มาดูกันนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะ ขอเปิดพลังงานภาพรวมก่อนนะคะ สถานการณ์ของชาวราศีธนูนะคะ ช่วงนี้เนาะ เป็นยังไงเอ่ย 9 ถ้วย Empress 5 ถ้วย มีใครในที่นี้คิดถึงอดีตหรือเสียดายกับอดีตที่ผ่านมาอยู่หรือเปล่าคะ คิดว่าหลายคนอาจจะมีคนที่กำลังนึกถึงคนเก่าๆอยู่ หรือว่านึกถึงอดีตที่ผ่านมาเรื่องที่เราเหมือนทำพลาดไปอะไรเงี้ยนะคะ ทั้งคนโสดคนที่มีคนคุยแล้วก็คนมีคู่เนาะ เรารู้สึกว่าช่วงนี้จริงๆคุณค่อนข้างมีเสน่ห์อยู่พอสมควรเลยนะ แล้วก็ เราเป็น The Empress อะ แล้วเราก็รู้สึกว่าคุณแบบเป็นผู้ชายผู้หญิงที่แบบ มีออร่า ตอนเนี้ยคือไปไหนมาไหนคนก็มักจับจ้องอะนะคะ ยังไงก็รู้สึกว่าก็ต้องระวังคนรอบข้าง รู้สึกว่าเอ้ยเด่นเกินไปหรือเปล่าแบบเนี้ยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เป็นตัวของคุณเองได้นะคะ รู้สึกว่าตอนนี้คุณพูดจาก็มีเสน่ห์ด้วย แล้วก็คนรอบข้างอาจจะรู้สึกว่า ดูแบบน่าคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสำหรับคนที่มีคู่แล้วก็อาจจะต้อง ลองดูสถานการณ์ดีๆนะคะ <laughs> ก็อาจจะสร้างปัญหาได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเจาะกันนะคะ สำหรับแต่ละ สถานะนะ เริ่มที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดราศีธนู คนที่เลือกกองที่2ค่ะ ขออนุญาตดูเพิ่มเติมนะคะ มาดูกัน 8 เหรียญ 1 ถ้วย 3 ถ้วยนะคะ คนโสดค่ะ คนโสด ยังเรียกคนโสดได้อยู่ใช่ไหมคะ <laughs> เขาพลังงานขึ้นมาเหมือนกับว่าคุณจะมีการได้เฉลิมฉลองอะไรบางอย่างอ่ะ คุณอาจจะได้ไปร่วมในงานแต่งงานนะคะ งานมงคลต่างๆ หรืองานพิธีอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความแบบแฮปปี้เนาะ แล้วก็รู้สึกได้ไปเจอเพื่อน เพื่อนฝูงอะไรเงี้ยค่ะ ตอนเนี้ยคุณก็เรารู้สึกว่าคุณก็มีความมุ่งมั่นกับในเรื่องการงานการเงินอะแบบพอสมควรมากๆนะ แต่ว่ามีไพ่1ถ้วยขึ้นมา เรารู้สึกว่าจะโสดได้ไม่นานเท่าไหร่ <laughs> ก็จะมีคนเข้ามาให้คุณพูดคุย อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนนะคะ หรือคนที่ คุณอาจจะได้ connection มาจากเพื่อนอีกทีนึงประมาณนี้เนาะ หรือเจอในงานเลี้ยงงานสังสรรค์อะไรที่เหมือนกับว่าคุณได้ไปแบบ hang out คุณได้ออกไปเปิดหูเปิดตาบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็มีโอกาสสูงที่จะได้พบกับรักอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เขินๆน่ะ เดี๋ยวเราเปิดเป็นคำแนะนำเพิ่มเติมให้นะคะ 10 ดาบ 7 ถ้วยนะคะ 8 ไม้เท้านะ ใครในที่นี้รอคอยอะไรอยู่หรือเปล่า message จากใครหรือเปล่าคะ มันจะมีแบบเด้งๆขึ้นมานะ ไม่ว่าจะใน LINE หรือในแชท Facebook อะ มันจะมีมานะ อีเมลก็มานะจ๊ะ คือรอทางไหนก็ได้ทางนั้นนะ แล้วความรู้สึกว่าคุณมี choice เยอะอะ <laughs> คำแนะนำจากไพ่ก็คือถ้าเกิดว่ามี choice เข้ามาหลายๆคนนะคะ คุณก็ ค่อยๆเลือกให้ดีๆแล้วกัน ดูว่าไหนน่าจะ match กับเราไปกับเราได้ ก็ใช้ระยะเวลาศึกษาได้ค่ะ ตัว10ดาบขึ้นมาเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าบางคนก็ยังมีความรู้สึกว่าเจ็บช้ำกับเรื่องราวต่างๆที่เคยผ่านมาอยู่เลย พลังงานเราไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้นแบบ ในช่วงเดือนสิงหานี้นะคะ 10 ดาบเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนมันผ่านมาแล้วมากกว่า แต่ถ้าใครที่ รู้สึกว่า ไม่อยากมีความรักเพราะว่ากลัวที่จะกลับไปเจ็บแบบเดิมอีกนะคะ ก็ต้องบอกว่า มันมีพลังงานของ1ถ้วยนะ มันจะไม่ใช่ความรักเหมือนที่ผ่านๆมา มันอาจจะเป็นความรักที่คุณรู้สึกว่าไม่เคย เจอแบบนี้มาก่อน มันเป็นข่าวดีนะคะ มันเป็นข่าวดีนะ คิดว่าถ้าคุณรอคอยคนที่จริงใจอยู่อ่ะ คุณก็จะได้แบบนั้นนะ คุณจะไม่ได้เจอคนที่รู้สึกว่าเข้ามาหาผลประโยชน์อะไรกับคุณนะ คุณรอคอยอะไรคุณได้แบบนั้น ฉะนั้นถ้าคุณ คิดไว้ตั้งจิตไว้ว่าแบบโอเคจะอยากได้คนแบบนี้แบบนี้ คนที่เข้ามาคุณก็ ลองดูแล้วกันว่าเขาเป็นในแบบที่คุณคิดไหม แต่มันก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบที่คุณคิดสูงมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ยินดีด้วยนะคนโสดแบบ อยากให้แฮปปี้นะ ชาวราศีธนูนะ รู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณน่าจะแบบมีความแบบช้ำๆกับเรื่องราวของความรักมา พอสมควรเลยนะ เดี๋ยวต่อไปจะได้พบกับเรื่องราวดีๆแล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับคนที่ มีสถานะแบบเป็นคนคุยกันเนาะ หรือว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ คนคุยราศีธนูกองที่2 8 ดาบ The Star 7 เหรียญนะคะ คิดว่า2คนนะคะ น่าจะมีเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันยัง ไม่แมทกันอย่างเต็มที่นักนะคะ รู้สึกว่ามีเรื่องบางเรื่องที่คุณยังคุยได้อย่างไม่ลงตัว มีไพ่ The Star ขึ้นมา รู้สึกว่าทั้งสองคนจริงๆแล้วมีความหวังที่ตั้งความหวังไว้กับอีกฝ่ายหนึ่ง อยู่พอสมควรและเป็นในรูปแบบของตัวเองค่ะ ซึ่งในจุดนั้นน่ะมันอาจจะยังไม่จูนปรับเข้าหากันได้แบบแมทลงตัวพอดีเนาะ มีไพ่7เหรียญซึ่ง มีมือเห็นไหมคะกำลังเอื้อมไปหยิบผลไม้ข้างบน ก็คือเรารู้สึกว่าช่วง ก่อนหน้านี้ค่ะที่คุณได้มีการคุยกัน ทำการแบบรู้จักกันเหมือนศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะมัน ค่อนข้างที่จะ ดีอยู่นะ มันมีการงอกเงย มันมีการเติบโต มีการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์นะ แต่ณจุดเนี่ยมันอาจจะยังไม่คลิกกันทั้งหมดด้วยความหวังที่แต่ละฝ่ายตั้งไว้ค่ะ มันยังไม่ ตรงกัน แล้วก็ อีกฝ่ายยังไม่ได้เป็นแบบที่แต่ละฝ่ายหวังเอาไว้อะนะ ขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ 6 ดาบนะคะ 2 เหรียญ จากไพ่เนี่ย ไพ่บอกว่ามีไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาด้วย โอกาสในการที่คุณรู้สึกว่าสมหวังสำเร็จในความสัมพันธ์นี้มันมีนะ แต่ว่าในช่วง ต้องบอกว่าช่วงระยะการเดินทางก็ที่ มันจะไปถึงอะ มันมี6ดาบขึ้นมาด้วย คุณจะรู้สึกว่ามันเฮ้ยเงื่อนไขมันเยอะจัง ทำไมมีข้อจำกัดเยอะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยนะ มันเหนื่อยมากนะ มีไพ่2เหรียญขึ้นมาด้วย คุณจะเกิดความรู้สึกว่าฉันจะเอายังไงดี จะต้องเลือกแบบไหนดี ความรู้สึกคุณการที่แบบจะหยุดจะไปต่อ 50-50 ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะ ลองใช้ระยะเวลาต้องค่อยๆศึกษาไปก่อนเนาะ คือถ้าคุณรีบตัดสินใจเลยอะ เรารู้สึกว่ามันยังไม่เคลียร์ พลังงานยังไม่เคลียร์ว่าคุณสองคนแบบ เฮ้ยเข้ากันไม่ได้จริงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากให้คุณตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองเนาะ ดูแนวโน้มไป แต่ในไพ่อะดูแล้วว่าคุณน่ะเหมือนกับลังเลใจมากๆนะคะ แล้วก็ มีไพ่1ไม้เท้าขึ้นมาด้วย ในที่สุดคุณก็จะตัดสินใจได้เองว่าคุณจะ เลือกในทิศทางไหนนะคะ ให้มันสำเร็จไปในอย่างที่คุณตั้งใจเนาะ โอเค ขอดูไพ่เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ คำแนะนำ The Hermit ใช้เวลาอยู่กับตัวเองก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าช่วงไหนที่คุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันเหมือนจะไปต่อด้วยกันยากนะ ก็ลองกลับมาโฟกัสที่ตัวเองก่อนเนาะ มันก็จะทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากนะสำหรับคนที่เข้ามาฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่คน มีคู่ต่อเลยนะ เพื่อนๆกดไลค์ไว้ได้นะคะ แล้วก็กดติดตามไว้ได้นะ เดี๋ยวมนจะมีคลิปอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ โอเค ดูกันที่คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ราศีธนูคนที่เลือกกองที่2นะคะ Knight of Cups 8 ดาบ Ace of Pentacles คนที่มีคู่นะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้คุณก็พยายามที่จะมอบความรักหยิบยื่นแบบ มิตรภาพความห่วงใยอะ เหมือนแบบแสดงความห่วงใยให้กันอยู่นะ แล้วก็รู้สึกว่ากำลังมองหาอะไรให้กันอยู่หรือเปล่า แบบเช่นของขวัญ ของแทนใจ หรือใกล้วันเกิดเขา ใกล้วันเกิด ใครที่แบบมีความสำคัญ คนในครอบครัวของเขาอะไรแบบเนี้ย คือเหมือนคุณกำลังมองหาของอะไรสักอย่างมอบให้แก่กันในโอกาสต่างๆค่ะ เช่น โอกาสในการเริ่มงานใหม่ โอกาสในการที่แบบว่าเขาได้งานใหญ่อะไรแบบเนี้ยนะ เรามีความรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นเนาะ หรือตัวเขาเองเนี่ยกำลังที่จะมอบของให้กับคุณน่ะ คือเล็งๆไว้ว่า คุณอยากได้อะไรช่วงนี้เนาะ บอกว่ามันเหมือนกับจะแบบราบรื่นนะคะ แต่รู้สึกว่าข้างในในความสัมพันธ์นะคะ บางคู่ก็อาจจะมีปัญหาซ่อนอยู่เนาะ ซึ่งตัวปัญหาเนี่ยมันจะแก้ได้ยากนะคะ ถ้าคุณไม่ได้แบบแสดงออกมาเนาะ ขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยนะคะ <laughs> ไพ่ขึ้น Judgment ขึ้นมาเลย อาจจะเป็นในเรื่องของ ในบางคนนะ อาจจะเป็นในเรื่องของปัญหาที่มันคาราคาซังมานาน ปัญหาเก่าๆ หรือปัญหาจากเรื่องราวเก่าๆ คนเก่าๆ อะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ก็อยากให้เป็นยังไงเอ่ย ไพ่ขอคำแนะนำหน่อยนะคะ โอ้ ไพ่บอกว่าถ้าคุณละทิ้งตรงนั้นได้ คุณเดินออกมาจากปัญหานั้นได้นะ ไม่ต้องแบบไปกักเก็บปัญหานั้นเอาไว้กับตัวเองนะคะ โอ้ คุณเริ่มต้นได้นะ คุณเริ่มต้นความรักดีๆ แบบสิ่งดีๆที่มอบให้กันใหม่ได้เลย คือมันเป็นการเริ่มต้นน่ะ เรามีความรู้สึกว่าเดินออกมาจากปัญหานั้นได้ ถ้าคุณปล่อยวางได้ แล้วก็ทิ้งมันไว้ข้างหลังค่ะ ถ้าคุณคิดว่าจะเริ่มต้นเดินไปข้างหน้าด้วยกัน แล้วก็ทิ้งปัญหานั้นไว้เลย บางทีการเคลียร์มันก็ไม่จบเนาะ มันก็เหมือนกับเป็นการ ต่อยอดเรื่องราวต่างๆ ให้มากขึ้นไปอะนะคะ โอเค ขอดูพลังงานจาก Crystal Card Healing Love Message Strength Passion Peace นะคะ ต้องบอกว่า พลังงานจาก Crystal Card เนี่ยเอามาบอกว่า ให้คุณแบบมี passion เนาะในการที่คุณจะทำอะไรนะคะ แบบว่าละทิ้งความกลัวออกไปนะ แล้วก็มีความสงบ มีสติ มีสมาธิอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณจะหาคำตอบของสิ่งต่างๆได้นะคะ แล้วก็มีพลังงานของ strength ความแข็งแรงขึ้นมาด้วย แล้วต้องบอกว่า จริงๆแล้วตัวคุณน่ะมีความที่แบบ มีพลังงานที่ดีอยู่ในตัวเองนะคะ แบบทำตัวเองให้มีความแบบแข็งแกร่งแข็งแรง แล้วก็รู้สึกว่า ไม่กลัวกับสิ่งที่คุณจะทำอะ ถ้าคุณมี passion กับสิ่งนั้นพอ แล้วก็ จะบอกว่าการที่เรามีสติมีสมาธิหรือมีความสงบอะมันจะทำให้เราหาคำตอบสิ่งที่เราตามหาอยู่ได้เจอนะคะ อันนี้เป็นพลังงานสำหรับทั้งคนโสด คนมีคู่ แล้วก็คนที่สถานะไม่ชัดเจนเลยนะ ชาวราศีธนูที่เลือกกองนี้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เรารู้สึกว่า เรามาแชร์ริ่งกันนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเหมือนเพื่อนกันอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่า อยากมีคอนเทนต์หัวข้อไหนที่จะ อยากฟังเนาะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ นี้ก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกันนะคะ ตอนนี้มันก็มี playlist ต่างๆนะ ก็หัวข้อทั้ง Pick a card นะคะ Situation Random แล้วก็ดูดวงความรักรายเดือน ข่าวดีรายเดือนนะคะ เพื่อนๆสามารถไปติดตามรับชมกันได้เลย ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ